สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว Garena Free Fire ทุกคนนะครับโอเควันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมแจกเพชรอีกเช่นเคยนะครับโอเคเป็นรอบที่สามของเรานะครับโอเคสำหรับใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืมทำตามกติกาใต้คอมเมนต์นะครับโอเคสำหรับผมที่ผมจะแจกก็มีแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับโอเคเพชรผมจะแจกแค่หนึ่งรางวัลนะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับโอเคใครที่อยากได้ แล้วก็อย่าลืมทำตามนี้นะครับใครที่ทำตามแล้วก็อย่าลืม เม้น ยู ไอ ดี ชื่อ Facebook เหตุผลที่อยากได้นะครับว่าอยากได้ไปทำอะไรอยากได้ไปซื้ออะไรนะครับโอเคทุกคนครับเห็นเพชรผมแล้วใช่ไหมครับว่าเพชรผมหายไปไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูเลยดีกว่าว่าว่าผมเอาเพชรไปทำอะไรหมด นี่ครับไปที่ร้านค้าครับนี่ ผมได้ซื้อเจ้าเจ้าสิ่งนี้ไปครับเนี่ยสิ่งเนี้ย ผมสุ่มไปประมาณสักห้าร้อยเพชรนะครับไปดูดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันมั่งนะครับโอเค ไปที่ห้องแต่งตัวของผมนะครับโอเคนานๆทีจะเปิดสักที นี่ครับผมได้สำหรับได้เจ้าหมวกอันนี้มา หนึ่งใบนะครับหมวกนี้ครับเอ้ยแล้วก็ได้อันนี้มาอีกหนึ่งใบครับเป็นสองอันเลยครับสำหรับสองหมวกนี้ในราคา ห้าร้อยครับ โอเคแล้วไปดูส่วนชุดของเราดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างในส่วนห้าร้อยเพชรของเรานะครับส่งไปตั้งห้าร้อยเพชรว่าเราได้อะไรกันบ้างว่ามันจะเกลือไหมสำหรับคนที่ได้เพชรผมแล้วจะไปสุ่มหรือว่าใครที่มีเพชรเพชรแล้วจะไปสุ่มบ้างว่ามันจะเกลือหรือเปล่าครับ โอเคผมได้สำหรับ ชุดนี้นะครับนี่ชุดที่ผมใส่นะครับ ชุดนี้เลยครับนี่ นี่เป็นไงครับชุดนี้ผมว่ามันก็ ดีอยู่นะสวยอยู่นะครับสำหรับผมนะมันออกลายทองดำใช่ไหมเนี่ยเออ โอเคแล้วก็ไปดูอีกชุดหนึ่งเลยที่ผมได้นะ นี่ครับเนี่ยผมได้อีกชุดนึงก็เป็นชุดแบ็กสูทครับหรือชุดสูทดำนั่นเองผมได้เฉพาะแค่เสื้อครับผมอยากได้กางเกงมากกว่า โอเคแล้วก็ได้พวกชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้อีกประมาณสัก ห้าหกอันมั้งครับ โอเคนะครับใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืมทำตามกติกาใต้คอมเมนต์นะครับโอเคใครที่ได้เพชรแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะประกาศผู้โชคดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นแบบเล่นตอบคำถามดีกว่าเออใครตอบคำถามผมถูกแล้วผมจะแจกเพชรนะครับโอเค ก็กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของผมด้วยนะครับบ๊ายบาย